วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ยินดีต้อนรับผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ. 2540 บนพื้นที่สาธารณประโยชน์ 69 ไร่ 3 งาน มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ผลงานที่ภาคภูมิใจ อาทิเช่น ปีการศึกษา 2550 ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ปีการศึกษา 2554 และปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลหน่วยมาตรฐานองค์การวิชาชีพดีเด่นเหรียญทองระดับชาติ ปีการศึกษา 2556 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหน่วยมาตรฐานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ ปีการศึกษา 2558 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ระดับชาติ ในงานการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ สมาคมวิทยาศาสตร์ อาชีวศึกษาเอสโซด้วยผลงานฝาปิดท่อน้ำ PVC และได้รับรางวัลนักศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับ ปวช ปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลชนะเลิศในงานการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ระดับ ปวช ด้วยผลงานบันไดหนีไฟแบบพับได้ และระดับ ปวส ด้วยผลงานการแปรรูปซังขนุนปรุงรส ปัจจุบันบริหารงานโดย 1. ท่านรองประดิษฐ์ยานประเสริฐ รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง 2. ท่านรองสุวิทย์สวัสดี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง และ 3. ท่านรองกนิกาโมลาขาว รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ภายใต้ปรัชญา ประพฤติดี มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาสังคม วิสัยทัศน์ ศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้ด้านวิชาชีพ สู่อาเซียนที่มีคุณภาพ คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช จำนวน 6 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จำนวน 6 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้า สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาการบัญชี และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยการอาชีพคำม่วง ยังได้จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างมากมาย อาทิเช่น กิจกรรมโครงการคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมโครงการพิธีไหว้ครู กิจกรรมโครงการพิธีทำบุญวันครบรอบวิทยาลัยการอาชีพคำม่วง กิจกรรมโครงการกีฬาสีต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมโครงการ Fix It Center ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน และกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม